ที่นี่คือบ้านท้องตมใหญ่ เราจะพาไปดูวิถีชีวิตของคนที่นี่กันค่ะ
หมู่บ้านท้องตมใหญ่ เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีวิถีการทำมาหากิน และการใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับท้องทะเลมาอย่างยาวนานกว่า 400 ปี
ทางนี้ยังมีรูปปั้นที่ต้องมาเห็นกับตาคือรูปปั้นม้าน้ำ และยังมีม้าน้ำอาศัยอยู่ตามใต้ถุนบ้าน สามารถพบได้ที่เดียวในประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับคุณลุงชื่ออะไรครับ
จวงครับจวงสุรางกูล
อ๋อ ชื่อลุงตวงใช่ไหมครับ บ้านของสมใหญ่นี่ครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
รถ การเป็นมาแต่ก่อนที่นี่ก็เรียกทองตุ่มใหญ่
อ๋อ
ชื่อดังเดิมนะแต่แล้วก็กลายมาเป็นทองตุ่มใหญ่
ครับ อ๋อ
ครับตอนแรกนั้นทองตุ่มใหญ่ ก็ว่ามีทองจะกลิ้งอยู่บนนั้นแล้วเรารู้ ใช่ไหมและประวัติแต่ก่อนนั้นคนจีนมาแพ้คนจีนมาจากเกาะไหหลำ
ครับ
คนไทยไม่ใช่มีคนจีนมาสร้างหมู่บ้านทำการประมงแล้ว
ครับ
มันที่มาที่ไป คนจีนทางนั้นในหมู่บ้านนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือมันสะสมกันหมดแล้วคนจีนก็ตายหายไปหมด
ครับ
เหลือแต่คนเด็กๆลาลูลาลาแล้วลูก
ซึ่งคนที่นี่ประกอบอาชีพอะไรบ้างครับ
ประมงเป็น80%นะลูก
ประมงเลยใช่ไหม
ครับประมงพื้นบ้านมาเลยประมงพื้นบ้านประมงครอบครัวลูก
ครับ
เราไม่มีที่ลูกไม่มีที่ไม่มีที่ทำกิน
ซึ่งวิถีชีวิตก็คือหาออเลอย่างเดียว
เอาเลยอย่างเนี้ย
อ๋อ
ตั้งแต่โน้นพอแต่รุ่นพอยาตูยาตายายเราตลอด
ครับ
ตามที่รุ่นก็ยังทำเลแต่เลมันเนี้ยเราไม่มีที่ลูก
ครับ ครับซึ่งนักท่องเที่ยวที่นี่เยอะไหมครับ
พอมีบ้างปลาปลายลูก พอมีบ้างปลาปลาย
เป็นช่วงๆไหมหรือว่า
เป็นช่วงๆเป็นฤดูกาลเป็นไม่ตลอด
อันนี้ตลอด อ๋อ
ช่วงวันหยุดช่วงเทศกาลนี่นะครับ
อ๋อครับ ครับห้องมาครับ
ครับครับครับ
จากการที่เราได้ข้อมูลจากคุณลุงมาทำให้เราได้เรียนรู้และเคารพวิถีวัฒนธรรมที่แตกต่าง จากการได้เห็นตัวอย่างการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืน
และการช่วยให้ชุมชนได้มีรายได้อย่างแท้จริง จากการพักอาศัย การซื้ออาหาร และการซื้อสินค้าต่างๆของชุมชน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกำลังใจในการอนุรักษ์วิถีที่มีเสน่ห์ของชุมชนให้คงอยู่สืบไป และในวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ